ศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคที่ 1 นำเสนอภาวะการลงทุนในช่วงปีที่ผ่านมา พร้อมวางมาตรการรับมือเศรษฐกิจในปี 58 ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมเตรียมเปิดตัวงานใหญ่อุตสาหกรรมแฟร์พร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ สวนสัตว์เชียงใหม่ต้อนรับสมาชิกใหม่ลูกลิงกระรอกลิงที่มีขนาดเล็กเป็นอันดับ 3 ของโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารกันต่อในข่าวท้องถิ่นนะคะประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 22 มกราคม 2558 ค่ะก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญนะคะของบัณฑิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่วันนี้ก็มีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านด้วยนะคะต่อกันที่ข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะคะศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนที่1ค่ะก็ได้นำเสนอแนวโน้มสภาวะการลงทุนในปี 2557 ที่ผ่านมานะคะพร้อมกับวางแผนในการจัดการรับมือกับเศรษฐกิจในปีนี้ด้วยค่ะ ที่ห้องประชุมศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคที่ 1 นายศักดิ์ชัยเหลืองสถิตกุลผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคที่ 1 ได้แถลงถึงภาวะการลงทุนเมื่อปี 2557 ที่ผ่านมาและแนวโน้มของปี 2558 จากจำนวนโครงการและมูลค่าขอรับการส่งเสริมในภาคเหนือปี 2557 เพิ่มขึ้นนะคะโดยมีผู้ที่สนใจขอรับการส่งเสริมในพื้นที่ภาคเหนือจำนวนกว่า 212 โครงการใน 17 จังหวัดค่ะ มูลค่าการขอรับการส่งเสริมนะคะมูลค่ากว่า 66,902.8 ล้านบาทค่ะเกิดการจ้างงานจำนวนกว่า 41,536 คนนะคะเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับปี 2556 พบว่ามีจำนวนโครงการเพิ่มขึ้นมากกว่า 34% ค่ะแล้วก็มีมูลค่าขอส่งเสริมเพิ่มขึ้นถึง 36% เลยทีเดียวนะคะโดยนักลงทุนต่างชาติส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นชาวญี่ปุ่นรองลงมาก็เป็นกลุ่มยุโรปและสหรัฐอเมริกาตามลำดับค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขยายโครงการเดิมที่มีอยู่แล้วนะคะอุตสาหกรรมการเกษตรและผลิตผลจากการเกษตรจำนวน 118 โครงการค่ะอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้าจำนวน 32 โครงการนะคะกิจการบริการและสาธารณูปโภคจำนวน 25 โครงการค่ะซึ่งนักลงทุนในภาคเหนือส่วนใหญ่ก็เป็นนักลงทุนไทยถึงร้อยละ 74% โดยส่วนใหญ่สนใจลงทุนในด้านของอุตสาหกรรมการเกษตรและผลผลิตทางการเกษตรรวมถึงอุตสาหกรรมบริการและสาธารณูปโภคด้วยนะคะส่วนแนวโน้มในการลงทุนในปีนี้ค่ะ BOI นะคะก็ได้นำหลักเกณฑ์การอนุมัติการส่งเสริมการลงทุนฉบับใหม่มาใช้ โดยมุ่งเน้นให้สนับสนุนในอุตสาหกรรมที่มีนวัตกรรมและใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ มาตรการการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า SME ยังคงอยู่นะคะ ซึ่งก็จะสิ้นสุดในปี 2560 นี้นะคะ และนโยบายส่งเสริมการลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งก็มีสิทธิพิเศษ ซึ่งก็สามารถอนุญาตให้ใช้แรงงานต่างด้าวที่ไร้ฝีมือได้ คาดว่ายอดการขอรับการส่งเสริมลงทุนในปีนี้ จะยังคงใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวโน้มทางด้านของการลงทุนรวมไปถึงในด้านของอุตสาหกรรมของภาคที่ 1 ด้วยนะคะ ข่าวต่อไปค่ะยังคงอยู่ในเรื่องของอุตสาหกรรมนะคะ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมก็ได้เตรียมเปิดงานใหญ่ค่ะ อุตสาหกรรมแฟร์นะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ที่ห้องพุทธพิชยาศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 1 นายพรชัยการศัพท์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 1 นายสมเกียรติชูพักเจริญ นายกสมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทย นายวิษณุวิเศษสงฆ์ประธานจัดงานอุตสาหกรรมแฟร์ 2015 และนางสิริพรตันติพงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานอุตสาหกรรมแฟร์ 2015 โดยความร่วมมือระหว่างสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่นะคะร่วมกับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 1 ศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคที่ 1 หรือ BOI ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะมีไฮไลท์ของงานก็คือการให้ผู้ประกอบการนำผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องจักรกล และชิ้นส่วนในโรงงานอุตสาหกรรมมาออกบูธเพื่อให้ผู้ประกอบการ SME และ OTOP นะคะได้นำชิ้นส่วนดังกล่าวไปต่อยอดเพื่อให้เกิดการพัฒนาและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า รวมไปถึงสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสินค้าจากโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ อาทิเสื้อผ้าเครื่องประดับ รองเท้าสินค้าจากเครือสหพันธ์เครื่องหนัง และมีการนำสินค้าส่งออกมาจำหน่ายเฉพาะงานนี้เท่านั้นนะคะ ในส่วนการให้คำปรึกษาค่ะ ยังคงมีคลินิกให้คำปรึกษาและแนะนำสำหรับนักลงทุนที่สนใจนะคะ อุตสาหกรรมแฟร์ 2015 ในครั้งนี้ถือเป็นการเตรียมความพร้อม เข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียน คาดว่าจะมีรายได้สะพัดมากกว่า 50 ล้านบาทค่ะนอกจากนี้ยังถือว่าเป็นการเผยแพร่สนับสนุนสินค้าอุตสาหกรรมของภาคเหนือ โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ให้เป็นที่รู้จักและถือเป็นการกระตุ้นภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน รวมถึงด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่และประเทศไทยด้วยนะคะ งานแสดงสินค้ายิ่งใหญ่นี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 มกราคม ถึง 8 กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ ที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 1 ถนนทุ่งโฮเต็น อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นี้นะคะต้องขอขอบพระคุณผู้ร่วมแถลงข่าว
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปชมงานหรือว่าสามารถไปซื้อของนะคะจากบริษัทชั้นนำนะคะ ก็ไปร่วมงานได้ในวันที่ 30 มกราคมนี้ที่ศูนย์อุตสาหกรรมภาคที่ 1 นะคะ ข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสวนสัตว์เชียงใหม่ด้วยที่ได้สมาชิกใหม่เป็นลูกลิงกระรอกนะคะซึ่งก็เพิ่งคลอดมาเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ เมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาสวนสัตว์เชียงใหม่ได้สมาชิกใหม่เป็นลูกลิงกระรอก1ตัวแต่ยังไม่ทราบเพศเนื่องจากแม่ลิงนั้นห่วงลูกมากนะคะแต่ภาพรวมแล้วค่ะลูกลิงกระรอกตัวนี้มีสุขภาพที่แข็งแรงดีนะคะเจ้าหน้าที่แจ้งว่าต้องรออีกสักระยะหนึ่งถึงจะสามารถนำตัวลูกลิงมาตรวจสุขภาพและดูว่าเป็นเพศอะไรนะคะ ลูกลิงกระรอกนะคะเป็นลิงขนาดเล็กพอๆกับตัวทามารินค่ะขนาดของลำตัววัดจากหัวจรดโคนหางยาวประมาณ 12 นิ้วหรือ 1 ฟุตนะคะหางมีความยาวมากกว่าลำตัวค่ะโดยหางยาวประมาณ 16 นิ้วหนังบริเวณรอบจมูกและปากเป็นวงสีดำใบหน้าเป็นสีชมพูพบมากที่สุดในทวีปอเมริกาใต้นะคะกินผลไม้ดอกไม้บางชนิดเป็นอาหารชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงสาเหตุที่เรียกว่าลิงกระรอกนะคะก็คือลิงจะมีลักษณะที่กระโดดลอยตัวเหมือนกับกระรอกโดยจะกระโดดไปพร้อมๆกันทั้ง4ขานะคะซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของกระรอกจึงเรียกว่าลิงกระรอกนั่นเองค่ะตั้งท้องนาน 6 เดือนออกลูกครั้งละ 1 ตัวอายุยืนราว 20 ปีนะคะปัจจุบันสวนสัตว์เชียงใหม่ก็มีลิงกระรอกอยู่ในสวนแสดงทั้งหมด 20 ตัวด้วยกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถไปชมความน่ารักของลูกลิงกระรอกได้นะคะที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่พลาดการติดตามรับชมในวันนี้นะคะสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง facebook.com/lc เชียงใหม่ค่ะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ในข่าวท้องถิ่นนะคะวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ